สวัสดีครับ วันนี้เรา
เล่
มาเข้าป่ากับ พ่อเฒ่าชาวมานินะครับ
ไป
ชาวสาไกนะครับ
มารถ มาใกล้กันนะ
เรามาเข้าป่าหาสมุนไพรกันนะครับ หายาแล้วก็
ไม่ไม่ไม่
สมุนไพร
จะมา
บางส่วนนะครับ
เป็นขาหน้า
ดี อยู่ในเขตของ
เอาอย่างเรียนมาล่างกันมา
เอ่อเทือกเขาบรรทัดนะครับ อยู่ในเขตของจังหวัดตรังนะครับ
เธอไปได้ไหม
ดีพ่อเฒ่าเขา
อยู่แต่
นำเราออกมา
อยู่แต่ตั้ง
เข้าป่าหาสมุนไพรนะครับ เราก็ตามหลังพ่อเฒ่า มาหาสมุนไพรกันนะครับ ตอนนี้เราเดินอยู่ในป่านะครับ อยู่ในป่าป่า แถวภาคใต้มันจะเป็นป่าดงดิบนะครับ ก็ เดินยากมากนะครับ นอกจากคนที่รู้ทางนะครับ ถ้าคนที่ ไม่รู้ทางไม่เคยมานี่ หลงนะ หลง เป็นป่าที่รกด้วยนะครับ แล้วก็ เดินยากมีน้ำมีอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวเราตามพ่อเฒ่า ตามหลังพ่อเฒ่าไปนะครับ
ไม่เลย ไม่เลย วางตามแม่วะ เอ็งเหรอเอ็งได้บางอย่างเนี่ย
มันก็ เดินยากนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมาอย่างเรา เดี๋ยวหาสมุนไพรก่อนนะครับ นี่เป็นต้นไม้ใหญ่ๆในป่านะครับ เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ใหญ่มากนะครับ น่าจะเป็นมะเดื่อ มะเดื่อป่านะครับ แต่มะเดื่อ มันจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับ นี่เขาเรียกว่าบันไดลิงนะครับ ก็เป็นสมุนไพรอยู่ ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ เอ่อตรงนี้เป็นไม่แน่ใจเป็นอะไรเป็นห้อยระยงระยำเต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นเถาวัลย์ที่ห้อย ลงมานะครับ นี่ดู เป็นต้นไม้แปลกๆนะครับ ทางเราก็ยัง ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น เถาวัลย์ที่พันกันนะครับ
บอกว่าเนี่ย
ก็แปลกดีพันกันเหมือนเชือกนะครับ แล้วก็ตามพ่อเฒ่าไปต่อนะครับ เดี๋ยวเขาจะนำเราไป หาสมุนไพรเขาเคยมาแล้วนะครับเขาก็เลยชำนาญนะครับ นี่เรามาแบบในป่าที่มืดทึบ เขาไม่รู้ทางไหนเป็นทางไหนทางมันเดิน ต้องรอยมีแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าคนในพื้นที่ เขาชำนาญนะครับ เป็นป่าดงดิบ ป่าทึบ เราก็ยังตามพ่อเฒ่าไปเรื่อยๆนะครับ พอดีเราก็มากันหลายคนนะครับ แต่เขาตามหลังเรามานะครับ พ่อเฒ่าเขานำไปนะครับ เดินในป่าบรรยากาศดีมากนะครับ เป็นป่าดงดิบก็แต่ ก็ดีไปอย่างนะครับเพราะว่าเรามาช่วงนี้เป็นหน้า อ่า หน้าแล้งนะครับเดือนกุมภา ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ก็คงจะเดินไม่ได้นะครับแถวนี้เขามีทากมีอะไรเยอะนะครับก็ดูแล้ว น่าจะยากมากนะครับ ทางมันจะรกมากนะครับ เราต้อง ตามเขาไป ทาง แต่เขาชำนาญนะครับ อายุเยอะแล้วนะครับพ่อเฒ่าว่า น่าจะใกล้ๆแปดสิบแล้วมั้งดู
เจอแล้วเจอแล้ว
แต่ชำนาญมากนะครับ
ต้นเนี่ย
ก็มุดไปนั่นไปนี่นะครับ เจอสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับ
เขาเรียกต้นอะไร อืม
เขาบอกว่านี่ที่เขาตามหากัน เขาเรียกว่าต้นอะไร เพชรหน้าค่ำ
นั่น
พญาสัตบรรณเขากินเป็ดเขาหรืออะไรนี่แหละ ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ดูว่าต้นมันเป็นยังไง
โอ้โหเมจริงเลย โม่เมจริงเลย
เจอแล้วนะครับต้นนี้นะครับ
เนี่ยสาวนู้นได้ คนนี้
หายาก เออต้นนี้ก็ เป็น ไม้ป่า แปลกๆดีนะครับก็เลยถ่ายมาให้ดูนะครับ แล้วก็ตามต่อนะครับตอนนี้เหลือกันอยู่สามคนนะครับ พอดีพวกที่มาด้วยกัน เขาไปต่อไม่ไหวแล้วครับ ก็เลยกลับก่อนย้อนกลับไปทางเดิมนะครับ แต่เรา ไปต่อนะครับ ไปต่อตามพ่อเฒ่าไป ที่จะไปหาสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ โอ้ป่าใหญ่มากนะครับต้นไม้ ก็ เอาตามเขาไปหลังสุดนะครับ นี่เหลือสามคน ต้นไม้นี่ใหญ่มากๆนะครับต้นนี้ แถวนี้ต้นไม้ใหญ่เยอะมากนะครับ
โลกยา เก้านะ ไป
เออไม่รู้สมุนไพรอะไรเดี๋ยวให้เขาดูก่อน
เปิดกลางน้ำกัน
อ่าไม่ใช่ครับบอก ไปต่อ ตอนนี้ลงเขาต่อนะครับเมื่อกี้มันขึ้นเขาแล้วก็ลงเขา แต่ทางนี่โอ้โหเดินยากมากนะครับ
มาแค่นี้
รกมากเลยครับ แต่ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
เด็กก็มาจับหน้าบ้านได้เลยวะ
แถวนี้แต่หน้านี้ดีมากเลยที่เรามาช่วงหน้าแล้ง ตอนนี้เราเลียบ เชิงผาเชิงหินนะครับ เป็นเขาหินนะครับตอนนี้ หินรูปร่างแปลกๆ ก็เดินเลียบกันไป ตามหลังเขา ที่เขาไปตั้งใกล้ แต่นี้ดูบรรยากาศ อ๋อเป็น ป่าลึกลับอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราไม่เคยมาก็ดู ก็ดูตามแผนที่นะครับมันจะเป็นป่าทึบหมดเลยแถวนี้ แต่หาสมุนไพรก็จะหายากนะครับเป็นสมุนไพรที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับ
คือในจงนักเรียวเลย ไม่ตอนนี้คือ ยาเนี่ย
นี่ถ้าเรามาเองนี่ก็จะลงไปตั้งนานแล้วนะครับ แต่เราตามหลังพ่อเฒ่าไปเขานำทางไปนะครับ แต่เขา พูดภาษาใต้ได้นะครับ เพราะ พ่อเฒ่าชาวมานินะครับเขาพูด พูดภาษาใต้ได้นะครับ ก็สื่อสารกันได้นะครับแต่เราก็ฟังภาษาใต้ ไม่ถนัดนะครับก็ฟังออกบ้าง
นี่ ลงลง ลงนี่
แต่แบบไม่ได้ไม่ได้ฟังออกทุกคำนะครับก็ฟังออกบ้างนะครับแต่ ไม่เข้าใจทั้งหมด
เรียนก่อน
ก็ใช้ภาษากลางนะครับ ตอนนี้เราก็เลียบ
อาจจะรอตาเลี้ยงมันมากิน
เขาหินอีก จะมีทางเดินที่ยากมากนะครับแต่เราไม่ได้ถ่ายมาทั้งหมดนะครับจะถ่ายเป็นบางช่วงแค่นั้นนะครับที่ให้ดูบรรยากาศ
ไม่ ตอนกลางน้ำเป็น เอา
ถ่ายเป็นบางช่วงครับ ต้นไม้แถวนี้
นี่คือต้นสแวง เป็นตัว เข้ายานะครับ กลิ่นจะหอมมากนะครับ ต้นใหญ่มากครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ ที่เป็นต้นสด เปลือกมันจะหอมนะครับ หอม
ในที่สุดเราก็เจอสมุนไพรที่เราหากันแล้วนะครับ เป็นต้นสเวงนะครับ เขาเรียก ก็หายากนะครับ ไม่ได้มีทั่วไป เปลือกมันจะหอมนะครับ หอมคล้ายๆเครื่องเทศนะครับ
โอ้เต้น
ตอนนี้พ่อเฒ่าก็เอาเปลือกมา ส่วนหนึ่งนะครับ เราก็จะเอาแต่เฉพาะเปลือกส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ได้เอาเยอะนะครับ เอาแค่
ไอ้ขอขอบคุณ
พอไปทำยานะครับ ก็จะเอามาส่วนหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะซ่อมแซมตัวเองนะครับ
มันหลังลึกมากเลย
ตอนนี้เราก็เจอสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ
นะ
ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เราก็
เพิ่งมาตัดไม้
กลับกันแล้วนะครับ กลับแล้วก็เจอสมุนไพรก็เก็บไป ที่จริงมันก็ได้ หลายอย่างนะครับ เอาอย่างอย่างละเล็กน้อยนะครับ จะไปเข้ายา ตอนนี้พ่อเฒ่าเขาเจอแล้ว เป็นต้นอะไรไม่รู้เราก็จำชื่อไม่ได้เขาก็บอกมาอยู่นะครับ จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวก็ขุดกันก่อนนะครับ เอาอย่างละต้น นี่ก็จะเป็นต้น อะไรเหล็กเขาเรียกต้นเหล็ก
เก่งแต่ว่ารักนายนี่นะ
เป็น เอ่อคล้ายๆเป็นเถาวัลย์นะครับ มันจะมีหัวอยู่คล้ายๆเป็นหัวเผือกนะครับ
ไอ้นู่นไอ้
หัวเผือกของมันแต่จะมี
ยาลูกดอกมันก็ได้ได้กันเว้ย
เป็นเถาวัลย์ที่
ได้ได้ไหม
ได้ได้ยาลูกดอก
เครือมันนะครับ
เราเราก็เขียนว่าไอ้ด็อกเลย
จะ
เออ
ไอ้เล็กด็อก
แข็งมากนะครับ
ก็อยากไอ้แรกคือฝ่ายได้คือ
จะ
ไอ้ยาลูกดอก
เส้นเล็กๆนะครับ เท่านิ้วก้อยประมาณนี้นะครับ
อยากยาลูกดอกเลย
ประชา
เดี๋ยวพ่อเฒ่าเขาขุดดูแล้วก็ดูกันต่อ
ยาลูกดอก ประชามันนี่
อืม ป่ามันนี่
ไม่เอาไหม
โอ้ได้แล้วนะครับ นี่คือสมุนไพรที่เราเข้ามาหากันเขาเรียกอะไรต้นต้นเหล็กนะครับ
อ่ นี่อะไรนะ
นี่
ยานมันไอ้นู้นใช่
นี่ไอ้พญาวัวเขาเล็กกับตัวเล็กวัวเขา
ไม่บอกมันยานมัน
ต้องไปเข้ายานะ
ตานี่อย่าเล็กง่าย
เป็นยาอะไรเราก็ไม่รู้ ต้องคนที่
หกครับผม
เขาจะมีสูตรของเขาเนี่ยแต่ทีนี้เราแค่มาดูกับเขาเฉยๆนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะไปผสมอะไรอีกหลายอย่างนะครับ จะเป็นว่านด้วยเป็นยาด้วยนะครับ มีเป็นร้อยแปดเขาว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้เป็นเครือเขานะครับ
หมดตาเลยรู้มวยเลย
ที่ว่าต้นเมื่อกี้นะครับต้นเหล็กเขาเอาเครือไปด้วย เป็น เครือจะเท่ากับนิ้วก้อย
หมดแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เราได้สมุนไพรมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ วันที่หาสมุนไพรแต่เราไม่รู้สักอย่าง แต่มาดูครับมาเที่ยวดูครับประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ
สายแล้วนะ